อีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่ยังเป็นประเด็นและก็เป็นผลพวงที่สืบต่อเนื่องกันตามมาประกอบกับการตั้งคำถามว่าในเมื่อรัฐบาลนะครับตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์เป็นคสช.ใช้มาตรา สี่สิบสี่ นะครับระงับการประกอบกิจการ นะครับเหมืองแร่การประกอบนะครับ กิจการทั้งระงับการประกอบกิจการทั้งระงับการสำรวจการสัมปทานอะไรไว้ทั้งหมด นะครับตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยทำไมตอนนี้จึงเปิดโอกาสให้มีการสำรวจแร่อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวในตอนท้ายเนี่ยผมจะคุยกับท่านอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ท่านจะมาอธิบายเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบแต่ว่า ให้ท่านพลเอกประยุทธ์ได้ตอบคำถามเรื่องนี้ก่อนนะครับเรื่องเหมืองทองอัคราที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยจริงๆผมเรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบกันมาแล้วนะครับว่าพูดกันตรงๆเอาแบบชัดๆก็คือว่า ก่อนที่จะมีคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ของพลเอกประยุทธ์และมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย ชาวจังหวัดพิจิตรในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหมืองทองประท้วงแล้วประท้วงอีก ชุมนุมแล้วชุมนุมอีกยื่นข้อเรียกร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปสำนักนายกไปกรรมการสิทธิมนุษยชนไปฟ้องศาลปกครองไปกันมาทุกที่ ผ่านมาตั้งแต่รัฐบาลทักษิณมาถึงรัฐบาลสุรยุทธ์จุลานนท์ไปรัฐบาลสมัครรัฐบาลสมชายมารัฐบาลอภิสิทธิ์มาถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์หกรัฐบาล ชาวบ้านชุมนุมเรียกร้อง เอ็น จี โอ ออกมาเคลื่อนไหวนักวิชาการออกมาชาวบ้านได้รับผลกระทบหมู่บ้านล่มสลาย ถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็รับเผือกร้อนก้อนนี้ต่อมาที่ผ่านมาไม่มีใครที่จะทำอะไรยังไงให้มันสะเด็ดน้ำที่สุดท่านก็ส่งทุกฝ่ายลงไปสำรวจตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงเป็นประการใดจึงพบจากการลงไปสำรวจของคุณหมอพรทิพย์นี่ก็ลงไปตรวจเด็กตรวจผู้หญิงตรวจคนผู้หญิงตั้งครรภ์ ก็พบว่ามีโลหะหนักอยู่ในเลือด อยู่ในน้ำที่เขาอุปโภคบริโภคนำมาสู่การออกคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ แต่พอออกมาแล้วก็ถูกวิจารณ์ว่า เสียค่าโง่ถูกเอกชนเขาฟ้องเรียกค่าเสียหาย สี่หมื่น ล้านพูดกันเสมือนหนึ่งว่าเราแพ้แล้ว เหมือนกับว่าเราแพ้แล้ว เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงตอบเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งย้ำชัดๆไปฟังพลเอกประยุทธ์พูดเรื่องนี้ครับ
ผมก็จำเป็นต้องอ่านคำสั่งหัวหน้าคสช ที่ เจ็ดสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเรื่องการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำนะครับฟังดีๆนะครับ ตามที่มีการร้องเรียนคัดค้านการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำเนื่องจากการประกอบกิจการดังกล่าวก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพประชาชนโดยเฉพาะปัญหาความขัดแย้งของประชาชนในพื้นที่โครงการทำเหมืองแร่ทองคำหลายแห่ง เน้นย้ำนะครับคำสั่งนี้หลายแห่ง ทุกเหมืองแร่ทองคำนะครับไม่ได้ระบุของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งยังคงต้องรอการตรวจสอบวิเคราะห์และวินิจฉัยในข้อเท็จจริงและปัญหา จึงมีความจำเป็นต้องกำหนดมาตรการในการป้องกันและระงับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน รวมทั้งกำหนดมาตรการในการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมและสุขภาพประชาชนและผู้ได้รับผลกระทบจากการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำ เพื่อประโยชน์ในการรักษาความสงบเรียบร้อยรวมทั้งส่งเสริมความสามัคคีและความสมานฉันท์ของประชาชนในชาติ อาศัยความตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับฉบับชั่วคราวมีคำสั่งต่อไปนี้ คณะกรรมการหมายความว่าคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการแร่แห่งชาติ ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการแร่แห่งชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือตามกฎหมายว่าด้วยแร่แล้วแต่กรณีข้อสองให้ผู้มีอำนาจในการออกอาชญาบัตรประทานบัตรและใบอนุญาตประกอบโลหกรรม ตามกฎหมายว่าด้วยแร่ระงับการอนุญาตให้สำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำรวมถึงการต่ออายุประทานบัตรเหมืองแร่ทองคำและการต่อใบอนุญาตประกอบโลหกรรมแร่ทองคำไว้จนกว่าคณะกรรมการจะมีมติเป็นอย่างอื่นนะครับ ข้อที่สามให้ผู้ประกอบการที่รับประทานบัตรและใบอนุญาตต่างๆตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำระงับการประกอบกิจการไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเป็นต้นไปจนกว่าคณะกรรมการจะมีมติเป็นอย่างอื่นนะครับทั้งนี้ผู้ประกอบการดังกล่าวยังคงมีหน้าที่ในการฟื้นฟูพื้นที่ตามมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม ตามที่ได้กำหนดไว้ในรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติไม่ว่าพื้นที่ประทานบัตรจะอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานใดก็ตาม และข้อสี่ให้หน่วยงานดังนี้ ดำเนินการแก้ไขปัญหา ภายหลังการให้ระงับการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำและการประกอบโลหกรรมแร่ทองคำ นะครับกำกับดูแลการฟื้นฟูกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงสาธารณสุขและสุขภาพกระทรวงแรงงานดูแลพนักงานและผลกระทบ นะครับกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีตรวจสอบวิเคราะห์วินิจฉัยข้อเท็จจริงและปัญหา พร้อมทั้งเสนอมาตรการแนวทางในการแก้ไขปัญหาการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในเขตพื้นที่ประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำและประกอบโลหกรรมแร่ทองคำรวมทั้งพื้นที่ใกล้เคียงตลอดจนเสนอกรอบนโยบายนะครับและแผนยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการแร่ทองคำให้คณะกรรมการพิจารณาให้ความเห็นชอบรายงานคณะรัฐมนตรีเพื่อทราบต่อไป ผู้ได้รับการแต่งตั้งและมอบหมายปฏิบัติหน้าที่ตามสั่งนี้ได้กระทำไปด้วยอำนาจหน้าที่โดยสุจริตไม่เลือกปฏิบัติไม่สมควรแก่เหตุนะครับ ก็จะรับความคุ้มครองนะครับแต่ไม่ไม่ตัดสิทธิผู้ได้รับความเสียหายที่จะเรียกร้องค่าเสียหายจากทางราชการตามกฎหมายว่าด้วยความรับผิดชอบทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะครับ อันนี้ก็เป็นคำสั่งโดยละเอียดนะครับท่านจะเห็นได้ว่าไม่มีคำว่าเหมืองแร่อัคราเลยนะครับเป็นเหมืองแร่ทั่วไปทั้งหมดนะครับซึ่งหลังจากได้มีการตรวจสอบแล้วแล้วก็มีเหมืองแร่ทองคำเป็นจำนวนมากเขาก็ได้รับการต่อใบอนุญาตสัมปทานไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่มีอยู่ประการหนึ่งที่ผมก็กำลัง สานต่ออยู่เหมือนกันนะครับ ว่ามันปัญหามันอะไรกันแน่นะครับ อันนี้เป็นการ ระงับการดำเนินกิจการเป็นการชั่วคราวนะครับจนกว่าคณะกรรมการจะมีมติอย่างอื่นคือถ้าเขาแก้ปัญหาได้อะไรได้เขาก็ต่ออนุญาตให้เพราะว่ากฎหมายแร่เราก็ออกมาใหม่แล้วใช่ไหมครับตอนนี้นะทุกอย่างแม้กระทั่งการถลุงแร่ทองคำวันนี้ก็ได้ปลดล็อกตรงนี้ไปแล้วให้สามารถถลุงแร่ทองคำได้เดิมเนี่ยถลุงไม่ได้ต้องส่งวัตถุดิบไปต่างประเทศนะครับมูลค่าหายไปเยอะเลยนี่รัฐบาลต้องแก้ปัญหาแบบนี้นะครับท่านครับนะ เพราะนั้น ขณะนี้ทั้งต่างชาติและประชาคมก็ทราบดีนะครับถึงการใช้กฎหมายของไทยตามมาตรา สี่สิบสี่ ซึ่งบริษัทที่ประกอบกิจการเหมืองทองก็ยอมรับจึงหยุดดำเนินการ นะครับแล้วต่อมาคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการแร่ก็ได้ออกประกาศให้ผู้ประกอบการกลับมาประกอบกิจการได้นะครับแต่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 มีบางบริษัทเห็นว่าบริษัทไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหลายรัฐบาลต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เรื่อยมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงได้นำเรื่องไปฟ้องร้องประเทศไทยผ่านกลไกระหว่างประเทศการฟ้องร้องเป็นเรื่องทางคดีนะครับรัฐบาลก็จำเป็นต้องเข้าไปแก้ปัญหานี้นะครับแต่ผมใช้คำสั่งมาตราสี่ในในลักษณะที่เป็นเชิงครอบคลุมไปทั้งหมดนะครับซึ่ง บริษัทอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ และมีความบิดเบือนว่าผมสั่งปิดเหมืองทองยึดเหมืองทองไม่ใช่เลยนะครับดูคำสั่งกันแล้วกัน แล้วก่อตัวก่อตัวมาต่อเนื่องหลายรัฐบาลแล้วเรื่องปัญหาสิ่งสุขภาพสิ่งแวดล้อมผมจำเป็นต้องรับฟังเขาอะนะ ใครไม่ฟังก็ไม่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 รู้เหมือนกันก็แล้วแต่แต่ผมต้องฟังนะ วันนี้คณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการแร่ก็ได้ออกประกาศให้ผู้ประกอบการเหมืองแร่ทองคำกลับมาประกอบกิจการได้แล้วนะครับผมก็ย้อนให้ฟังเพียงแค่นี้เพราะอะไรอื่นนั้นเป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรการต่อสู้ในวิทยาโตตุลาการนะครับซึ่งไม่ยังไม่มี ผลตัดสินออกมานะครับก็มีการหารือกันต่อไปในการแก้ปัญหาผมก็ทำเหมือนกับเช่นในกรณี ก็จะเกิดสมัยใครไม่รู้ คลองด่าน ของใคร หืม ทางด่วนของใคร โฮปเวลของใครผมไม่รู้เหมือนกัน แล้วมันถึงมาถึงผมเนี่ย แล้วท่านก็มาตีผมอยู่อย่างเดียวเงี้ยแล้วท่านทำไมไม่แก้สมัยท่านเป็นรัฐบาลนะครับผมถามท่านหน่อยนึงก็แล้วกันนะอันนี้ผมก็พูดกับประชาชนแล้วกันพอพูดในนี้ก็เท่านั้นนะนะ เพราะท่านก็ไม่ฟังผมอยู่แล้วนะ
ครับนั่นก็เป็นซุ้มเสียงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ได้ชี้แจงนะครับต่อคำอภิปรายของฝ่ายค้านเมื่อวานนี้ที่พูดถึงเรื่องของเหมืองทองอัคราที่มองว่าเป็นความเสียหายจากการออกคำสั่งของนายกรัฐมนตรีนะครับโดยที่ไม่ได้พูดถึงว่าก่อนที่จะออกคำสั่งชาวบ้านเดือดร้อนอย่างไรนะครับเรื่องนี้ก็สองคนยนตามช่องฝ่ายค้านมองมุมหนึ่งรัฐบาลก็มองว่าปัญหามันคืออะไรนะครับ ทีนี้จะได้คุยกับท่านอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับที่แน่นอนนะครับท่านรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่ ว่าหลังจากที่มีการระงับกิจการตรงนี้กันไปก่อนแล้วเนี่ยหลังจากนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมรัฐบาลทำอะไรนะครับไปคุยกับท่านอธิบดีวิษณุทับเที่ยงนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับคุณถนอมครับ
ครับท่านครับหลังจากที่ถ้าผมย้อนกลับไปนิดหนึ่งก็คือว่า พอมีคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ให้ระงับกิจการที่เกี่ยวข้องกับการสัมปทานการสำรวจการประกอบกิจการทั้งหมดเนี่ยหลังจากนั้นมาเนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมทำอะไรครับท่านครับ
ครับ ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะว่าคำสั่ง คณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับ หรือคำสั่งหัวหน้าคสช.เรื่อง การแก้ไขปัญหาผลกระทบจากการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำเมื่อ ปีห้าเก้าที่ว่านี้นะฮะ
ครับ
เป็นคำสั่งให้ ระงับการประกาศการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำเป็นการชั่วคราวนะฮะ ทั่วประเทศ
ครับ
เอาเอาเฉพาะเหมืองแร่ทองคำนะครับ
ครับ
แล้วก็ในในคำสั่งเดียวกันเนี่ยนะครับ
แปลแปลว่าเหมืองอื่นนี่ทำได้ใช่ไหมท่านถ้าถ้าไม่ใช่ทองคำ
ก็ เหมืองแร่ชนิดอื่นอ่าเหมืองแร่ชนิดอื่นยังยังไม่มีปัญหาก็คือทำได้ยกเว้นเหมืองแร่ทองคำที่มีเรื่องร้องเรียน
อ๋อ ครับ
ค่อนข้างเยอะก็เลยให้ให้ให้ระงับไว้เป็นการชั่วคราวก่อน
ครับ
แล้วก็ในในคำสั่งม สี่สิบสี่ที่ว่านี้นะฮะ ให้ระงับการประกอบกิจการเป็นการชั่วคราว นะครับ แล้วก็ให้ระงับการอนุญาต ประทานบัตรหรืออาชญาบัตรพิเศษรายใหม่ไว้ก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ให้กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับพร้อมด้วยอีกสามกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้แก่กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนี้นะฮะ
ครับ
ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง นะครับแล้วก็ นำเสนอเรื่องของแผนการ พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในรอบพื้นที่เหมืองแร่ทองคำนะครับรวมทั้งแนวทางการแก้ไขปัญหา
ครับ
นะฮะแล้วก็รวมทั้ง ให้ ทั้งสี่กระทรวงนี้นะครับ ทำงานร่วมกันในการเสนอ กรอบนโยบายและแผนยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการแร่ทองคำนะครับ เพื่อให้ คณะกรรมการนโยบายแร่แห่งชาตินี่นะครับ เป็นผู้ให้ความเห็นชอบแล้วก็ให้เสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อทราบด้วย
ครับ
ซึ่งกรอบ นโยบายทองคำที่ว่านี้นะครับ ก็จะเป็นมาตรการรองรับว่าถ้าจะจำเป็นนะฮะจะต้อง เปิดให้มีการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำกลับขึ้นมาใหม่เนี่ย จะต้องประกอบการอยู่ภายใต้กรอบนโยบายแร่ทองคำที่ว่าเนี่ยครับ
ครับ
เพื่อป้องกันปัญหาในเรื่องของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพที่เป็นปัญหาอยู่เดิมนะครับ
ครับ ซึ่งอันนี้รวม
ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมเชิญเลยฮะ
ซึ่งตรงนี้รวมถึงการต้องแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับแร่ใหม่ด้วยไหมครับท่านครับ
ครับ ด้วยด้วยความที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ในช่วงนั้น ทางกระทรวงอุตสาหกรรมโดยกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เองเนี่ยนะฮะ ก็ได้มีการเสนอร่างพรบแร่ฉบับใหม่ นะครับซึ่งผ่านครม.แล้วนะครับและอยู่ในชั้นการพิจารณาของคณะกรรมาธิการของสนช.
ครับ
ในช่วงนั้นพอดีด้วยเช่นเดียวกัน นะครับก็จะเป็นพรบแร่ฉบับใหม่ในปีสองห้าหกศูนย์นะครับ แล้วบังเอิญว่า คณะกรรมการกรรมาธิการเรื่องการพิจารณาพรบแร่นี้ครับ ก็ได้ให้ความเห็นชอบนะครับ แล้วก็เสนอไปที่กฤษฎีกาเพื่อออกเป็นกฎหมายแร่
ครับ
สองห้าหกศูนย์นี่นะครับก็มีผลใช้บังคับ ในเดือนสิงหาคม ปีสองห้าหก หกสิบ พร้อมๆกันกับนโยบายทองคำที่ นะครับเป็นไปตามคำสั่งของหัวหน้าคสช.พอดีเลย
อืม
นโยบายทองคำเนี่ยได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีนะฮะ
ครับ
ในเดือน สิงหาคมพศสองห้าหกศูนย์เช่นเดียวกัน เป็นในเวลาที่ไล่เลี่ยกันเลย
ครับ
นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้น
ซึ่ง
ร่างพรบแร่ตอนนั้นยังเป็นร่างอยู่นะครับแล้วก็ประกอบกับคำสั่งของนายกรัฐมนตรีก็อยู่ในห้วงเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ไม่
ในห่วงเดียวกันนะครับ
ในห้วงเดียวกันนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นสองสองเรื่องเนี่ยฮะ ก็จะมีผลต่อ การประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำทั้งสองเรื่อง
ครับ
ตัวพรบแร่นะครับ ก็จะเป็นแม่บท นะครับในเรื่องการบริหารจัดการแร่การพิจารณาการอนุญาตประทานบัตรเหมืองแร่
ครับ
การพิจารณาการอนุญาตการสำรวจแร่นะครับหลักการในการกำกับดูแลการป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนนะครับ
ครับ
วิธีการจัดสรรผลประโยชน์นะครับจากการ ทำเหมืองแร่ไปสู่ท้องถิ่น นะครับแล้วก็บทลงโทษต่างๆถ้ากรณีผู้ประกอบการกระทำผิดหรือฝ่าฝืนกฎหมายก็จะเป็นแม่แบบของพรบแร่สองห้าหกศูนย์
ครับ
นะครับ
ก็เหมือนกับว่าเป็นการอุดช่องว่างช่องโหว่ที่มันเป็นจุดอ่อนนะครับหรือจุดที่มันทำให้เกิดปัญหาเหมืองแร่อย่างตั้งแต่อัคราหรือที่อื่นๆที่ทำให้เกิดการชุมนุมเรียกร้องหรือส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมกฎหมายฉบับนี้ก็ต้องไปปรับแก้จุดอ่อนเหล่านั้น
ใช่ครับ นะครับโดยสาระ
อืม
สาระสำคัญของพรบแร่ฉบับใหม่เนี่ยเน้นในเรื่องของการสร้างความการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่นะฮะ
ครับ ครับ
ตั้งแต่กระบวนการ ขออนุญาต ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
ครับ
จะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ นะครับด้วยก่อนที่มีการอนุญาต
ครับ ท่านครับตอนนี้ก็
นะ ครับ
กฎหมายฉบับนี้ก็บังคับใช้มาตั้งแต่สิงหาหกสิบอย่างที่ท่านว่าเพราะมันบังคับใช้แล้วเนี่ยนโยบายที่เกี่ยวข้องกับแร่ทองคำอย่างที่ท่านว่าเนี่ยเราเราเปิดเปิดให้กับบริษัททำการสำรวจต่อเลยไหมหรือยังไงท่านครับหลังจากนั้นมา
ครับก็ที่จริงในในคำสั่งของม สี่สิบสี่นะฮะ คำสั่งคสชยังยังมอบอำนาจนะครับให้ คณะกรรมการนโยบายแร่แห่งชาตินี้นะครับมีอำนาจในการแก้ไข พูดง่ายแก้ไขคำสั่งของหัวหน้าคสช
ครับ
ที่ให้หยุดการ อนุญาตหรือระงับการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำเอาไว้ก่อนเนี่ย
ครับ
คณะกรรมการนโยบายแร่แห่งชาติเนี่ยมีอำนาจในการ มีมติให้กลับมาอนุญาตได้หรือมีอำนาจในการมีมติให้สามารถอนุกลับมาประกอบกิจการได้เหมือนเดิมนี่เป็นเป็นเป็นมติของคณะกรรมการนโยบายแร่แห่งชาติ ซึ่งก็มีมติมาแล้วเช่นเดียวกัน ตั้งแต่เดือน
อันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับท่าน
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมสองห้าหกศูนย์เช่นเดียวกันครับอยู่ในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันหมดเลย
อ๋อตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ครับ
ทีนี้พอพอมันอนุญาตให้ทำได้ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยแปลว่ายังไงกระทรวงอุตสาหกรรมก็ต้องมีการประกาศเชิญชวนให้มาทำการสำรวจหรือว่าผู้สนใจมาอะไรต่างๆอย่างนี้ก็ทำตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอครับ
ก็ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า กรณีเหตุ มีมติคือเนี้ยเรื่องเรื่องการขออนุญาตเหมืองแร่ทองคำนะครับหรือการขออนุญาตสำรวจแร่ทองคำนี้นะครับ
ครับ
มีคำขอมีคำขอที่ผู้ประกอบการเนี่ยฮะได้ยื่นคำขอค้างการพิจารณาไว้เนี่ยตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมาแล้ว
ครับ
แต่ว่าในในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยครับ กระทรวงอุตสาหกรรมเองไปเสนอเป็นมติครม.เอาไว้ ว่า อยากให้มีการศึกษาพัฒนานโยบายทองคำก่อนเพื่อเอามาเป็นกรอบในการพิจารณาอนุญาต
ครับ
ในขณะที่ยังไม่มีกรอบนโยบายทองคำนี้นะครับให้ชะลอการอนุญาต
อืม
อาชญาบัตรพิเศษที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจแร่ทองคำไว้ก่อน
ครับ
ซึ่งก็กลายเป็นว่าเรื่องคำขออนุญาตต่างๆของที่เกี่ยวข้องกับ การสำรวจแร่ทองคำที่ว่าเนี่ย ก็ค้างการพิจารณามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมาเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่กระทรวงอุตสาหกรรม กำลังดำเนินการอยู่ในปัจจุบันก็คือ ผู้ประกอบการรายเดิมนะครับ ที่มีการขออนุญาตไว้ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับหลังจากมีนโยบายทองคำนะครับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว
ครับ
ครับรวมทั้ง คณะกรรมการนโยบายแร่แห่งชาติเองก็มีมติ ว่าให้สามารถกลับมาขออนุญาตได้มีมติว่าหน่วยงานอนุญาตเนี่ยสามารถพิจารณาคำขอต่างๆได้เหมือนเดิมเนี่ย ทางผู้ประกอบการเองที่เคยมีคำขอค้างอยู่ในอดีตนะครับ
อืม ครับ
ก็กลับมาพูดง่ายกลับมาเดินเรื่องคำขอของเขาใหม่
ตามระเบียบใหม่ตามพรบใหม่ที่ออกมาอ๋อครับ
ตามระเบียบใหม่ ตามใช่ครับใช่ครับ
ครับท่านทั้งนั้นที่
เพราะฉะนั้นคำคำขอ ฮะ
ครับท่านทั้งนั้นที่เมืองจันทร์ตอนนี้ที่เขาเห็นว่าเขาเอกชนก็เข้าไปขุดเจาะสำรวจกันอยู่เนี่ยอันนั้นมันมันมันเริ่มของใหม่หรือว่าของสืบเนื่องมาตั้งแต่ของเก่ายังไงท่านนะ
ครับเป็นเป็นคำขอเก่าค้างอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับสองแปลง
ครับ ครับ
ซึ่งถูกชะลอไว้ด้วยมติครม.ว่ายังไม่ไม่อนุญาตจนกว่าจะมีนโยบายทองคำรองรับ นะครับ
ที่แก่งหางแมวใช่ไหมท่านฮะ
ที่แก่งอำเภอแก่งหางแมวครับ
อืมทีนี้พอพอพอคณะกรรมการ
แล้วก็
แร่ทองคำอนุญาตกฎหมายฉบับใหม่ผ่านเรียบร้อยมีผลอันนี้อันนี้เขาแสดงว่าเขาก็ไปดำเนินการต่อจากคำขอเดิมเหรอครับท่าน
ใช่ครับก็เป็นการเดินเรื่องต่อจากคำขอเดิมที่เคยขอยื่นค้างเอาไว้นะครับเป็นการ
แต่ต้องทำภายใต้ระเบียบใหม่ทั้งหมด
ต้องอยู่ภายใต้ กฎหมายแร่ฉบับใหม่ต้องอยู่ภายใต้กฎกติกาของนโยบายทองคำนะครับ ซึ่งประเด็นประเด็นสำคัญของนโยบายทองคำนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการขออนุญาตสำรวจแร่หรือการขออนุญาตอาชญาบัตรพิเศษนี่นะครับ อันดับแรกเลย
ครับ
เมื่อมีคำขอเกิดขึ้น จะต้องแจ้งให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบ นี่คืออยู่ในนโยบายทองคำเลย
อืม
ดังนั้นสิ่งที่ชาวบ้านรับทราบว่ามีการขอเกิดขึ้น แล้วก็ก็มีการคัดค้านเกิดขึ้นเนี่ยฮะ ก็เป็นเพราะนโยบายทองคำไปบังคับเอาไว้ต้องแจ้งให้ประชาชนในพื้นที่ทราบด้วย ว่ามีคำขอเหล่านี้เกิดขึ้นนะฮะ
ครับ แล้วแล้วพอชาวบ้านเขาคัดค้านนี่เขาต้องทำอะไรยังไงไหมครับท่านครับเห็นเห็นเห็นว่าก็มีการเริ่มขุดเจาะสำรวจแล้วอย่างนั้นหรือเปล่าครับท่านนะ
ก็ ก็จะเป็น อ๋อยังครับ อันนี้ยังยังเรียกว่าเป็นขั้นคำขออนุญาตเท่านั้นเอง ยังไม่มีการดำเนินการใดๆเกี่ยวกับพื้นที่อะไรเลย
คำขออ่า ตอนนี้ชาวบ้านรู้แล้วว่ามีบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่งนะครับไปยื่นคำขอแล้วก็ได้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 ใบอนุญาตคำขอที่จะทำการสำรวจว่ามันมีสายแร่อยู่ตรงไหนอะไรยังไงประมาณนี้หรือเปล่าครับหรือยังไงท่านนะ
ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับ ในเรื่องของพื้นที่ตรงนี้นะฮะในอำเภอแก่งหางแมวเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ในทางวิชาการเนี่ย นะครับโดย กรมทรัพยากรธรณีหรือกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เนี่ย ในภาครัฐ เราเคยรู้อยู่แล้วแล้วก็เคยประกาศให้ สาธารณะรับทราบด้วยกันว่าพื้นที่ตรงนี้ มีโอกาสที่จะเจอแร่ทองคำเพียงแต่ภาครัฐอ่ะยังไม่เคยลงทุนสำรวจจริงจัง
ครับ
ให้รู้ชัดเจนว่ามีแร่มากน้อยแค่ไหน
ครับ
แต่นโยบายของภาครัฐคือเราจะพยายามส่งเสริมให้ภาคเอกชนนี้นะครับ เป็นผู้สำรวจแร่เองโดยโดยผลักภาระ
อืม
เรื่องของการลงทุนเรื่องของความเสี่ยงในการที่จะเจอแร่หรือไม่เจอแร่เนี่ยให้อยู่ในใน
ให้เอกชน
ในภาคเอกชน
ครับ
ดังนั้นบริษัทฤชภูมิดังกล่าวเนี่ยก็มีความสนใจ ที่จะขออนุญาต สำรวจหาแหล่งแร่ในพื้นที่ตรงนั้นที่จังหวัดจันทบุรีครับแต่ว่าแต่ปัจจุบัน
เขาได้เขา เขาได้ใบอนุญาตแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างเข้าไปทำการเอายังไม่ได้เหรอท่านนะ
ยังเป็นคำขอ ยังเลยครับ เป็นแค่คำขออนุญาตฮะยังไม่ได้รับอนุญาตเลยครับ
อ๋อที่ชาวบ้านเขาออกมาคัดค้านกันอยู่ตอนนี้บอกว่าบริษัทนี้ได้ไปแล้วเข้าไปทำการสำรวจแล้วข้อเท็จจริงคือยังไม่ได้รับใบอนุญาต
ยังมีโปรเซส ยังเลยครับ เป็นยังเป็นแค่คำขอครับ
และผมเห็นสื่อ เห็นสื่อบางฉบับไปบางสื่อบางทีวีบางช่องนะครับก็ไปถ่ายรถกำลังขุดเจาะขุดดินขุดอะไรกันอยู่แล้วตกลงมันยังไงครับตั้งตรงตรงนั้นนะครับท่าน
เรื่องเรื่องถ้าเกิดมีอันดับแรกนะครับ คำขออนุญาตสำรวจแร่นะครับ ถ้ายังไม่รับอนุญาตนะฮะ ผู้บริษัทผู้ขอไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่เพื่อทำกิจกรรมใดๆก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจแร่อันนี้โดยหลักการนะฮะ
อืม ครับครับ
ถ้าพบเห็นว่าผู้ ขอรับใบอนุญาตนี้นะฮะเอาเครื่องไม้เครื่องมือเข้าไปในพื้นที่ ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแร่
ครับ
สามารถดำเนินคดีทางอาญาได้เลย
งั้นผมทวนอีกทีนะครับท่านครับ
แต่กรณี ฮะแต่กรณีที่
บริษัทริชภูมิไมนิ่งใช่ไหมครับที่เป็นบริษัทลูกของอัคราไมนิ่งเนี่ยใช่ไหมครับท่านฮะ
ที่ ใช่ครับใช่
อ่าที่บอกว่าเขาได้สัญญาได้เขาเรียกเขาเรียกได้อาชญาบัตรที่จะเข้าทำการสำรวจตรวจหาแร่ในเขตพื้นที่ที่จันทบุรีแก่งหางแมงแล้วข้อที่จริงคือยังไม่ได้รับใบอนุญาตตรงนี้
ยังไม่ได้รับใบอนุญาตเลยครับยินยืนยันเลยครับเป็นแค่คำขออนุญาต
เป็นคำขอใครจะเป็นผู้อนุมัติคำขอนี้ท่าน
ก็ในในระบบการพิจารณาคำขออนุญาตอาชญาบัตรพิเศษเพื่อการสำรวจแร่นี้นะครับหลังจากที่มีการยื่นคำขอที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดจันทบุรีแล้วเนี่ยนะ
ครับ
เมื่อประมวลเรื่อง บริษัทนะครับส่งแผนงานการสำรวจแร่แผนงานการฟื้นฟูพื้นที่นะครับ ส่งให้ อุตสาหกรรมจังหวัดแล้วก็แล้วก็สำนักงานอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เขตของกรมเหมืองแร่แล้วเนี่ยฮะเป็นผู้ตรวจสอบ
ครับ ครับ
ถ้าตรวจสอบเอกสารครบถ้วนแล้วเนี่ยถึงจะส่งเรื่องมาที่กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่
อืม
กรมเอง หลังจากตรวจสอบแล้วนะฮะก็จะนำเสนอให้ คณะกรรมการแร่ นะครับเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบคำขออนุญาตดังกล่าวหรือไม่
ครับ อยู่ที่คณะกรรมการแรกครับ
ถ้า กรรมการแร่เป็นผู้ให้ความเห็นชอบครับ
ครับแต่ว่าจุดเริ่มต้นต้องไปยื่นที่อุตสาหกรรมจังหวัดก่อน
ใช่ครับในฐานะพื้นที่ตรงไหนก็อยู่จังหวัดไหนก็ไปยื่นขอที่อุตสาหกรรมจังหวัดนั้นนะครับ
ซึ่งเขาไปยื่นแล้วถูกไหมครับท่านครับ
เขายื่นแล้วครับ
ทีนี้มันมาอยู่ในขั้นตอนไหนตอนนี้ท่านทั้งนั้น
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่นะครับ อุตสาหกรรมจังหวัดนะครับ แล้วก็สำนักงานอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เขตของ กรมเหมืองแร่นะฮะที่เขตโคราชเนี่ยเขาตรวจสอบแผนงานการสำรวจแร่ให้แล้ว
ครับ ครับ
เห็นว่ามีความครบถ้วนถูกต้องตามหลักวิชาการ นะครับเดี๋ยวเขาจะส่งเรื่องแจ้งไปที่อุตสาหกรรมจังหวัดว่าถูกต้องแล้วเนี่ย ให้อุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยส่งเรื่องคำขอทั้งหมดทั้งสองแปลงของบริษัทฤชภูมิเนี่ย
ครับ
ส่งเข้ามาที่กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เพื่อพิจารณาดำเนินการในขั้นต่อไปนะครับ
อืมอันนี้ก็ชัดเจนนะครับตกลงมีคำขอไปจริงแต่ว่ายังไม่ได้ผ่านกระบวนการอนุมัติ ใดๆเลยเพราะฉะนั้นเมื่อยังไม่มีการอนุมัติให้เข้าอันนี้คือขั้นตอนการสำรวจถูกไหมท่านนะไม่ใช่เข้าไปทำแร่แล้ว
ยังเลยครับ ใช่ครับแค่ เป็นการสำรวจแร่
เมื่อยังไม่อนุมัติเมื่อยังไม่ได้อนุมัติคำขอให้เข้าไปสำรวจเขาก็ยังไม่สามารถไปทำการใดๆได้ถ้าเข้าไปทำการอะไรก่อนที่จะได้รับคำอนุญาตตามคำขออันนี้ก็สามารถจะร้องลงโทษได้เลยเหมือนกัน
ดำเนินดำเนินคดีได้เลยครับ
อืมสักครึ่งนาทีสุดท้ายครับท่านครับเวลาหมดเนี่ยนะครับท่านบอกอะไรกับชาวจันทบุรีชาวแก่งหางแมวหน่อยแล้วกันครับท่านครับที่ตามเรื่องนี้อยู่นะครับว่าขณะนี้ที่เขารวมตัวกันเนี่ยท่านจะบอกอะไรเขาครับท่านงั้น
ครับผม ครับ ก็ก็ต้องเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวแก่งหางแมวนะครับต้องเรียนว่า ขณะนี้นะฮะบริษัทลิชภูมิมีความประสงค์ในการขออนุญาตสำรวจแร่ทองคำซึ่งการสำรวจแร่ทองคำเนี่ยก็เพื่อจะ
ครับ
ไปเจาะสำรวจพูดง่ายๆนะฮะ เพื่อหาว่าตรงนั้นน่ะมีแร่ทองคำจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า ครับมีแร่ทองคำมากน้อยแค่ไหน เพียงพอต่อการลงทุนทำเหมืองหรือไม่ นะครับซึ่งการการสำรวจแร่เนี่ยเป็นกิจกรรม พูดง่ายว่ากระทำต่อพื้นที่เพียงเล็กน้อยนะฮะการเจาะสำรวจในแต่ละรูเนี่ยอาจจะเป็นรูเจาะขนาดสามนิ้วหรือสี่นิ้วอะ
ครับ
นะครับเล็กเล็กกว่าการเจาะน้ำบาดาลอีก
ครับ
นะครับเพื่อเพื่อเพื่อเก็บแท่งตัวอย่างเนี่ยเอามาวิเคราะห์ดูว่าเออเจอเจอทองมากน้อยแค่ไหน นะครับซึ่งอาจจะเจอหรือไม่เจอก็ได้ นะครับแต่ว่าเมื่อเจอทองแล้วสมมุตินะฮะการเจอทองแล้วเนี่ย ถ้าเกิดบริษัทประสงค์จะทำเหมืองเนี่ยก็ต้องมาขออนุญาตประทานบัตร แต่ในขั้นตอนการขออนุญาตประทานบัตรเนี่ยก็จะมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบการทำเหมืองที่ถูกต้องตามวิชาการการจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ ก็ต้องเข้าตามกฎหมายใหม่เงื่อนไขที่ออกมานี่แหละใช่ไหมครับ
แน่นอนเลยครับ
อื
กับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเรียนพ่อแม่พี่น้องนะฮะ
ม
การอนุญาตอาชญาบัตรพิเศษสำรวจแร่นี่นะฮะ กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เนี่ยเราอนุญาตให้สิทธิ์ แก่ผู้ประกอบการในการสำรวจเท่านั้น
ครับ
เราไม่ให้สิทธิเรื่องผิวดินอะไรให้เขาไปเลย
ครับ
การที่เขาจะเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้ได้ ถ้าเป็นพื้นที่ป่าไม้ ก็ต้องขออนุญาตใช้พื้นที่จากป่าไม้
ครับ
ถ้าเป็นพื้นที่สปก อาจต้องไปขออนุญาตสปกก่อนซึ่งระเบียบปัจจุบันเนี่ยฮะสปกอาจจะยังไม่อนุญาตให้มีการสำรวจแร่เพราะเป็นระเบียบใหม่ที่ยังไม่มีกฎหมายรองรับ
ครับ ท่านครับสุดท้ายจริงๆ
ขณะเดียวกันถ้าเป็นที่เอกชน
ครับ
ต้องไปขออนุญาตเจ้าของที่เขาด้วยก่อนจะเข้าพื้นที่ก็ได้ครับ
สุดท้ายประชาชนจะมีส่วนร่วมยังไงอย่างที่ท่านว่าตามกฎหมายเนี่ยสุดชาวบ้านมีสิทธิ์จะไม่เห็นด้วยได้ไหมครับ
ครับ
ถ้าชาวบ้านไม่ยอมนี่ก็จะ
ก็ ครับก็ก็โดยหลักนะฮะหนึ่งถ้าถ้าประชาชนส่วนใหญ่นะครับ ไม่เห็นด้วยนะครับ
ครับ
ทางราชการนะครับก็จะต้องฟังเสียงประชาชน แต่สิ่งที่เราเราจะต้องดำเนินการคือต้องชี้แจงทำความเข้าใจกันก่อน
ครับ อืมอืม
ว่าชาวบ้าน กลัวอะไรมีความห่วงใยอะไร
ครับ
แล้วสิ่งที่ราชการหรือกรมไปชี้แจงเนี่ย ชาวบ้านฟังได้หรือไม่
ครับ
ก็ต้องว่ากันด้วยเหตุด้วยผลแล้วครับนะครับ
ครับ ก็ชัดเจนครับท่านครับ ถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมยังไงที่จะสร้างความรับรู้และก็ความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ จะได้พูดคุยกับท่านในโอกาสต่อไป วันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านครับ
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ วันนี้ก็บอกไปยังพี่น้องชาวจันทบุรีโดยตรงนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็จะได้เข้าใจว่ากระบวนการและขั้นตอนอยู่ในช่วงห้วงเวลาไหนอย่างไร ทั้งหมดตกลงว่ามีการยื่นคำขอยังไม่อนุญาตให้มีการสำรวจนะครับ แล้วก็ได้รับอนุญาตให้สำรวจแล้วก่อนจะเข้าไปทำก็จะต้องมีกระบวนการอีกเยอะแยะเลยเท่าที่ฟังดูตามนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ไปดูโควิด